ด้วย5โปรตีนพืชจากธรรมชาติ ที่จะทำให้ทุกวันธรรมดาไม่ธรรมดา Plantae โปรตีนพืชที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ ขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับพรีเซนเตอร์คู่แรกของ Plantae นะครับใหม่ดาวิกาและบิวกิ้น
นี่ไงจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ตัวอย่างของสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อ
ถูก ใช่ ถูกต้องทั้งคู่มาในลุคแบบดูสปอร์ต
ที่แบบ ใช่
ครับ วิ่ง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 น่ารักน่ารัก
ค่ะ
น่ารักน่ารัก
ห่วงใยสุขภาพ
ห่วงเลยใยสุภาพ
นี่ น้องชุดเขียวตรงนี้เขาบอกเขาไม่ร้องตั้ง7 โมงนะ
จริงเหรอ
ใช
ใส่เสื้อตาม
่
แล้วทำไมไม่ไปเข้าเรียนก่อนนะ
ธีมนะ
นี่ไง
อ๋ออะไรนะ โอ
บอกว่ามาตามหาหัวใจ
้
ตามของใจ
ฉันเก่งมากนะที่ฉันฟังเขารู้เรื่องอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
เออเก่งมาก
เพราะเขาตะโกนแบบสิ้นชีวิตแล้วจริงๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับเอาล่ะวันนี้นะครับทั้งคู่อยู่กับเราแล้วมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับก่อน
ใช่
ของใหม่เนี่ยก็คือใหม่กิน Plantae อยู่แล้วค่ะคือ
ครับ
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนแบบ กำลังหา กำลังหา กำลังหาโปรตีนที่แบบว่าเป็น plant-based อยู่
อ่า ค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเราอยากได้ที่มันตอบโจทย์หลายๆอย่าง แล้วเราก็ไปเจอแบรนด์ไทยแบรนด์เนี้ยซึ่งแบบตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เพราะว่า คือตอนที่ใหม่กินอ่ะมันยังไม่ค่อยมี แล้วพอมาเจอ
ค่ะ
Plantae ก็แบบเออลองเริ่มจากการลองก่อน แล้วก็สั่งมากินเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ชอบค่ะ แล้วจนวันหนึ่งเหมือนเขาติดต่อมาใหม่ก็เลยบอกพี่ก้าวว่าแบบเนี่ยแหละคือแบบ
ค่ะ
คือที่ใหม่กินอยู่ก็ให้
อ่
อ๋
รับเลย
า
อ
ใช่ค่ะ
ต้องรับเลยเพราะว่ากินอยู่แล้้ว
กินอยู่แล
ใช่
นะ
วแบบ
แล้วใช่
ครับ
นี้
ค่ะ
บิวกิ้นนะ
ค่ะ
กินแล้ว
ครับทำไมถึงตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ครับ
ก็จริงๆ ช่วงนี้ก็เริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
จ้ะ
ค่ะ
เห็นพี่ใหม่เขาหุ่นดีไงก็แบบ
เออ
ผอมเพรียวอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่ม
ค่ะ
ศึกษาเรื่องของแบบเฮ้ย sustainability อะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อย่างคล้ายๆพี่ใหม่เลยเหมือนว่าได้มาเจอกับแบรนด์นี้ก่อนที่จะแบบเหมือนว่ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าพอมีโอกาสปุ๊บก็เลยแบบอยากทำงานกับ
ครับ อืม ครับ
Plantae มากๆเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราอินกับ product นี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมค่ะ
เรื่องของห่วงใยเรื่องของสุขภาพดูแล
ครับ
ใช่
สุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ
ใช่ ทีนี้มาถามเรื่องของเทคนิคในการดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือฉันสามารถฉันสิงเธอได้ฉันสิงแล้ว
แม่จะเอาร่างหนูไปทำอะไรคะ
อย่างแรกตื่นมาฉันใส่บิกินี่แล้วเดินรอบบ้านก่อนเออ
ใช่ ถ้าเกิดพี่สิงใหม่ได้ บิวกิ้นทำไม
บิวกินอะไร
บิวกิ้นคิดภาพตามแล้วบอกพี่คิดภาพตามแล้วบอกพี่มันเป็นยังไง
ยังไง
มันเป็นยังไง
ไม่ใช่ก็เป็น ดีไงเรารักร่างกายตัวเองเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ ค่ะ
โอเค
อ๋อฉันได้ยินบิวกิ้นกระซิบฉันเมื่อกี้
ฮะ
บอกว่า
พูดอะไรฮะ
นึกภาพตามพี่ด้าใส่บิกินี่เหมือนเห็นมาม่าตัวเองเลยครับ
เดินลงมา
แม่ผมก็โยคะนะ
ต้องโยคะนะ
แม่ผมโยคะนะ
อย่าพูดไปพวกเราห่างกับแม่บิวกินไม่กี่ปี
ไม่เยอะ
อ๋อ
ไม่ดูแลตัวเองยังไงเทคนิคของใหม่
ค่ะก็หลังจากที่ผ่านการแบบว่าทดลองและดูแลตัวเองหลากหลายใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่อยากแนะนำทุกคนเลยก็คือโปรตีนเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ใช่
ที่สุด
ถ้าเราอยากจะหุ่นดีอยาก
ครับ
ค่ะ
จะผอมเร็ว
อืม
ค่ะ
อยากจะสุขภาพดีก็โปรตีนสำคัญมากค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราแบบ
อ่า
เป็นห่วงเป็น แบบคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยโปรตีนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเลยค่ะ
อืม
จริง
ดังนั้น เคล็ดลับก็คือกินโปรตีนเยอะๆค่ะ
ครับผมบิวกิ้นล่ะครับเทคนิคการดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับ ก็จริงๆคล้ายๆกันแต่ว่าผมมีออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
มี เตะบอลมีแบบเวทอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนกับว่าเวลาที่เราไปเวทหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องกินโปรตีนเพื่อให้เหมือนกับว่าเราสร้างกล้ามเนื้อรวมถึงมันก็ดีต่อสุขภาพในทุกๆวันที่เราควรจะได้รับโปรตีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
อืม ครับ
อืม
แต่ว่าโปรตีนที่ดีต้องเป็นโปรตีนจากพืชนะครับผม
นี่
มีเรื่องอะไรอีกครับ
มันยังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทั้ง body เลยแต่ทีนี้พอพูดถึงโปรตีนอย่าง
ใช่ ค่ะ ใช่
Plantae เองเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชทำไมต้องโปรตีนจากพืชครับบิวกิ้น
ค่ะ
โปรตีนจากพืชเนี่ยก็คือ มีดีหลายอย่างเลยครับก็คืออย่างแรกก็คือเป็นโปรตีนที่ทำมาจากพืช
จ้ะ เออ
ก็คือไม่ต้องฆ่าสัตว์
ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผลิตมาจากสัตว์สองคือไม่มีแลคโตส
ค่ะ
ไม่มีแลคโตส
ไม่มีแลคโตสแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าใยอาหารสูงทำให้เราอิ่มอยู่ได้นานขึ้น
ครับ ตัวอิ่มนานนะ
ค่ะ
อิ่มนาน
จริงจริง
เพราะกากใยเขาสูงนะ
ถูกต้อง
ใช่ครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันอิ่มตัว
ครับ อ่า
อืม
ระบบ
ค่ะ
ดีมาก
หัวใจเรื่องหลอดเลือดต่างๆก็ไม่ต้อง
ก็จะดี
ๆใช่เลยครับใช่
กังวล
ค่ะ
เลย
แล้วก็เหมาะมากสำหรับคนแพ้นมวัว
ถูก
ถูกต้องครับผม
เนาะอันนี้ดีแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะทีนี้หลายเชื่อว่าใหม่เองก็ทาน
ต้อง ใช่
Plantae ประจำอยู่แล้วเนาะ
อืม
กินสองสกู๊ป
สองสกู๊ปต่อหนึ่งครั้งเลย
อืม
ใช่ต่อมื้อหนึ่งเลยค่ะ yeah
ต่อมื้อเลย ได้โปรตีนแบบเต็มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย
ใช่
ใช่
ค่ะ
นะครับบิวกิ้นล่ะครับชอบกินรสอะไรเอ่ย
ค่ะ
ผมชอบกินรสสตรอเบอรี่ครับผม
ว้า
เฮ้ย
ว
เฮ้ยหวานหวานอ่ะ
ใสๆหวานๆเหรอ
ใสๆอ่ะ
อันนี้พูดจริงนะเพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับนมรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้โปรตีน
เออ ครับอืม
20 กรัมโปรตีนสูงมากแล้วก็มีคอลลาเจน
ครับ อืม
booster ด้วย
ถูกต้อง
ไม่ใช่มีคอลลาเจนด้วยแต่ว่า
มีคอลลาเจน
ไม่ได้ใส่เขาเรียกว่า คอลลาเจน booster มันเป็นคอลลาเจนที่เหมือนว่าสร้างจากโปรตีนพืชที่เรากินเข้าไป
อืม
คือมันจะไปบิวให้แบบมีคอลลาเจนสร้าง
ครับ ใช่
ถูก
ขึ้นมา
ใช่
ต้อง
โหอยากบอกถึงความดีของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
อย่าไปแซวเขาสิ
ขอโทษขอโทษ
แก ฉันก็แบบว่าไม่
เออบางทีแบบพูดผิดเราต้องผ่านไปบ้างเออ
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษครับ
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก
ผลิตภัณฑ์
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตัว Plantae ตัวนี้คือดีมากๆจริงๆใหม่คือแบบคือใหม่ไม่รู้จะบอกว่ามันดียังไงอ่ะเราเป็นคนกินเองเรารู้ว่ามันแบบดีมากๆอร่อยมากทานง่ายมากแล้วก็
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพแล้วเขามีตัวใหม่ออกมาเยอะมากๆอย่างแบบ Lean Fast อย่างเงี้ยค่ะตัวแบบพวกช่วยเร่งการเผาผลาญอะไร
อืม ค่ะ
ดีมากๆค่ะก็ขอให้ทุกคนแบบไม่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทานอยู่แล้ว
อืม
ถ้าใครยังไม่ได้ทานก็ลองดูนะคะใน Shopee นะคะลองกดได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ช่วงนี้ไงโปร 11
โปร 11 11
อุ๊ยแม่
11นี่ไงเอ
เออ
อ
พูดพร้อมกันเลยอ่ะสอง
ใช
โป่ร 11 11รีบไปกดเลยนะคะ Plantae แบบว่า
อุ้ยต้องบอกว่า โปรดีตลอดไง11 11อ่ะ
ที่สุด
แล้วต้องรีบเพราะว่าหมดเร็ว
ใช่
อืม
แล้วเวียเป็นคนไปกดสั่งด้วย
กดใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ดังนั้นน่ะมันจะหมดเร็วมากทุกคน
ฉันชอบที่เธอก็คือเข้าไปบล็อกสินค้า
ต้องรีบไปกด
เขาไปบอกสินค้า
ไว้เหมือนกัน
กดใส่ตะกร้าไว้ก่อนใช่ไหม
แม่หนูกินไงหนูก็เลย
อ่า
แล้วก็แบบแก้วเช็คของเขาคือดีมาก
อ่า อ่า
แล้วก็ มันขายหมดเร็วไงเราเลยต้องรีบไปกดเร็วๆนะคะ
เออ ก
อืม
ดไว้ก่อนรอ11
เชียงใหม่
11ปุ๊บนี่โอนตังเลย
ถูกต้อง
ซื้อเลย
ค่ะซื้อได้เลย
บิวกิ้นนะครับ
เลยค่ะ
บิวกิ้นในฐานะพรีเซนเตอร์เชิญชวนให้ทุกท่านมาลอง
ครับ
plant-based protein ของ Plantae กันหน่อย
ครับก็อยากชวนทุกๆคนนะให้ลองมากิน Plantae ดูนะครับผมโปรตีนจากพืชเนาะ4ชนิด
จาก
หรือ5วะ4นะ
สี่
สี่ชนิด
4 ชนิด
มุกเป็นมุกถ้าเกิดยังไม่พอมาหาคำถามที่
อ๋อ ไม่ใช่รู้อยู่แล้วแล้วโจถูกได้ไง
สี่ชนิดจ้า
4 ชนิด เพราะอย่างที่บอกคือโปรตีนจากพืชเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างหมายความว่าดีต่อสุขภาพเราด้วยแล้วก็ดีต่อ
จ้า
สิ่งแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงใครว่างๆก็อย่าลืมมาเดินเล่นที่บูธนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่
อยู่ถึงวันที่10 วันที่10
10
ค่ะ
แล้วก็ อย่าลืมไปช็อปกันได้11 11เช่นกันครับแต่ว่าที่ Lazada ครับผม
เนี่ย Lazada คน Shopee คนจบ
จบเลยครบเลยแพลตฟอร์มออนไลน์ครบเลย
เออ ใช่ แล้วแต่อย่าง
เออ
ครับ
จอยๆไงไม่นะ
เก๋ๆจอย
ตะกร้าชมพู
ประเด็นคือถ้าเราต้องกินโปรตีนต่อวันให้มันได้ปริมาณเยอะขนาดนั้นน่ะ
ๆค่ะ
มันกินไม่ไหวหรอกจากผักจากพืชจากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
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 แต่ถ้าเกิดเรามีตัวช่วยดีๆแบบ Plantae ปุ๊บเนี่ยหนึ่งมันง่ายสองมันสะดวกแล้วมันทานได้เลย
อืม ใช่เนาะสำหรับจริงๆต้องให้ความสำคัญกับการทานโปรตีนให้ครบนะคะเพราะว่าโปรตีนเลย
อืม ใช่
โอ้ยจะทักแล้วไม่กล้าทักเลยอ่ะ
คนละจุดละ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
พี่คนละจุดละ
พอพูดว่าโปรตีนบิวกิ้นทำได้อย่างเงี้ยอุ้ย
ขึ้นสามคำพู
เราตั้งใจฟังไงเราตั้งใจฟัง
บิวกิ้น เตรียมแล้วอะ
โปรตีนให้ครบสำคัญจริงๆ
สำคัญมากๆเลยนะครับ
มาไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
ถูกพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านจะลงมือโชว์ skill ทำโปรตีนสมูทตี้เองกับมือเลย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟให้แฟนๆเนี่ยได้ลิ้มลองเลย
นี่
รสชาติจะอร่อยแปลกใหม่แค่ไหนขึ้นอยู่กับดวงของทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยจะให้เลือกส่วนผสมที่หลากหลายให้ได้ลองกัน
คืออย่างนี้คือ
Yeah.
Plantae เขาอร่อยอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ว่าเวลาเราจะทานให้มันหลากหลายใช่ไหมคะมันก็ต้องมีแบบที่มัน add on ขึ้นมา
ถูก
ถูกต้องครับ
ใส่ลงไปในโปรตีน Plantae
วันนี้เราทำสองรสใช่ไหมรสชาติแรกก็คือเป็นรสธรรมชาติรสนูดที่จะผสมแบบ
ค่ะ ใช่รสนูด
วัตถุดิบอื่นๆจากแฟนคลับอีกรสชาติหนึ่งที่เราจะทำก็คือจะทำรสดาร์กช็อกโกแลต
ใช่ ค่ะ ซึ่งเป็นรสโปรดของใหม่ดาวิกาเลย
ถูกต้องนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาล่ะ
เหมือนไม่ใส่กางเกงเลยครับ
ให้ความรู้สึกเหมือนตื่นนอนมาแล้วทำแบบอาหารเช้าอ่ะ
ใช่ ถูก
ดูดิ
จริง
พอทำให้ฉันแบบว่าจินตนาการอ่ะ
ถูก ครับ
พอบ้าน
เป็นพ่อบ้าน
ตื่นนอนมาแล้วทำอาหารเช้า
แฟ
feel แฟน
น แฟน
เรียบร้อย
ถูกต้องนะครับ
นี่ไง ปั่นแล้ว
บอกเลยว่าน่าทานมากๆเลยนะคะของใหม่ก็จะเป็น dark chocolate แล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีน้ำผึ้งแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ
ช็อกโกแลตชีส
chocolate chip
อ่ะอันนี้ก็ดูเป็นแบบ rich เลยนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าใช้ Plantae นะคะรสดัชช็อกโกแลตนะคะ
ใช่ครับ
น่ากินเลย
ค่ะ กินได้ไหมโธ
น่ากินมาก เธอกินดีมาก
ดูแบบน่ากินมาก
น่ารับทาน
ใช่ น่ากินมาก
จริงๆ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวทั้ง 20 คนจะได้ชิมนะคะฝีมือของใหม่
ใช่
ใช
นี่เห่มือนจะวางอีกแล้ว
เป็น Plantae รสนูดรสธรรมชาติ
ใช่
ใช่
มี
ค่ะ
ราสเบอร์รี่
แล้วก็
raspberry
สตรอเบอรี่
ใช่ถูก
strawberry
แล้วก็
ต้อง
โยเกิร์ต
yogurt
นี่ไงมาเรียบร้อย
มาแล้วนะครับด้านนี้
โอ้
ค่ะ นี
คุณอันนี้คือ
่
raspberry ใช่ไหมครับ
คุณออกเสียงผิดนะ
ต้องเป็นอะไรครับ raspberry
ราสเบอร์รี่
และสตรอเบอรี่ต้องออกเสียงว่าอะไร
strawberry เฮ้ยทำไมผมเป็นคนทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เธออยากให้น้องฉันทำอะไรแบบนี้
ดี
จริง
ดีฉันชอบ
ฉันขอ
เริ่มเลยละกัน
เริ่มเลยจ้ะ
เริ่มเลยนะโอเค ก็นี่ก่อนเลย
ใส่ Plantae รส
ใส่
แพนเต้
นูด
Plantae
รสนูด
นะครับ
รสนู
อยากเอามาปรับพรมตัวเลยอะ
จัดไปจากบิวกิ้นจัดไปเลย
บ้านะเอามาใกล้ๆมา
อย่าเล่นของกินไม่เอาลูก
ใส่กี่สกู๊ปอ่ะ
ใส่สองครับ
สองสกู
สองสกู๊ป
ป
อุ้ยแต่ชอบของ Plantae เนาะสกู๊ปที่เขาใส่คือใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
คือได้โปรตีนเต็มๆเลยอ่ะ
ถูก
ไม่แล้ว
บิวกินแป๊บนึงใส่ต่ำๆหน่อยลูก
อ๋อได้ครับสกู๊ปอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยเพราะว่ามันไม่ลึกแล้วเวลาแบบมันข้นๆอ่ะมันจะแบบตัก
จ้า ใช่
ใช่
มันตักได
ใช่
้ โอเค
โอเค
นะครับ
ครบแล้วค่ะสองสกู๊ป
ไม่น่าเชื่อเลยว่า
รู้ก็รู้ว่าทำบ่อย
ทักษะการเป็นเชฟของบิวกิ้นสูงมาก
เก่งมาก
ใช่ ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรคะ
เอาแก้วมาเลยกินได้เลยฮะ
เอ้ยใจเย็นๆใส่อะไร
ยัง ขั้นตอนต่อไปใส่สตรอเบอรี่
น้ำก่อนผมขอใส่น้ำก่อน
เอาได้
ค่ะ
จะได้ไม่กองก้นครับ
อ๋อ
ไปเลยหนึ่งขวดเต็ม
เขามีเทคนิคนะ
เทคนิคอะไรก็ไม่รู้พูดไปเรื่อยเลย
เขา คิดมาแล้วว่าจะไม่กรองก้น
ๆใช่ ต่อไปคือนี่เลย
ค่ะ อะไรอันนี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นี่เลยใส่ไปเลยครับ
นี
โอเค
่
เอาหายไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ข้างล่างไง้โอ้ยเป็นคนตลกนะเนี่ย
ลงไปแล ว อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้คือราสเบอร์รี่
น่ารักเหรอ
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ถูกต้องและอันสุดท้ายคือ
ค่ะ อันสุดท้ายคือ
สุดท้ายคือโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
yogurt
โยเกิร์ต
นี่ใส่ลง
yeah something like that yogurt
ไป ค่ะ
yes
นี่
yes really good
ค่ะ
oh my god it's very nice
แล้วก็ใส่อะไรต่อ
ใส่น้ำแข็ง
น้ำ
น้ำ
ครับ
แข็งนะครับใส่เยอะไหมครับน้ำแข็ง
แข็ง
ใส่หมดเลยครับ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย ก็คือเรามีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ใช่นะครับ
อุ้ยสีต้องสวยอ่ะ
มันดูเป็นสีแบบสีนูดผสมสีแดงมันน่าจะออกมาเป็นดูแบบสีชมพูมากๆอะเนาะ
เนาะ ใช่ ใส่
ชอบเย็นๆไหมครับถ้าไม่เย็นมากอันเดียวนะ โอเคงั้น
เอาเย็นๆหรืออะไร
แล้วแต่
เอาเย็นๆไปเลย
แป๊บนึงเธออย่าเพิ่งใส่
อุ้ย เธอใส่สองอันเลยเหรอ
ระวังจืด
มันก็จืดอะเด็ก
เอ้ยแต่จากเมื่อกี้ที่ชิมของตัวเองอะใส่เถอะ
ครับ
อ๋อใส่เหอะ
เอาเหรอ
อ๋อ
จริงปะ
โอเค
ควรใส่สองเหรอ
ก็เมื่อกี้หนูเพิ่งรู้ว่าอ้าวมีน้ำแข็งอีกอันนึงเนี่ยเหลืออยู่เนี่ย
ใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ให้เลย
เขาใส่อันเดียวเขา
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
แนะนำ อุ้ยภาพเมื่อกี้เหมือนเชฟเลยอ่ะ
จริงเหมือนบาร์เทนเดอร์อ่ะ
เขาลงไปอ่ะ อย่างนี้
ไหนดูดิไหนดูดิ
ไอ้
เอาให้ทำหกอีกโกไหม
โกะ ดูโกะ ทั้งหกกับโกโกะ
โกโก้
ไม่แต่ทีมงานเขาบอกว่าใส่อันเดียวค่ะ
แม่แต่ของหนูอะไม่ได้เลยอะ
เรามันเข้มเหรอมันแบบมันเข้มข้นไง
มันเข้มข้น ไม่ผมว่าส่วนหนึ่ง
ถ้ามีอีกอันหนึ่งจะโอเค
อ๋อ
โปรตีนเขาจะเข้มข้นอยู่แล
โอ้รู้อยู่แล้วว่ามันดี
้ว อุ้ยน่ากินมากของบิวกิ้นน่ากินมาก
เนี่ยสีสวยเลย สีสวยเลยอ่ะ
มีคนตะโกนมาว่าอร่อยมากแล้วด้วย
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
เพิ่มก่อน
เดี๋ยวนะฮะยังไม่ทันกินเลยคุณพี่
บอกอร่อยมากอ่ะ
แป๊บนึงนะ อวยกันเอาพอประมาณ
พอแล้วพอแล้ว
อย่าถึงขั้นพูดว่าอร่อยมากทั้งที่ยังไม่ได้กิน
มาเรียบร้อยเอา
พอแล้วเดี๋ยวมันจะเละเกินไปแล้วอยากให้มัน
นี่แก้วมาแล้วค่ะ
อยากให้มีความแบบค
มีแบบ
อ๋อ
รันชี่นิดๆ
เราอย่าปั่นนานใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบในนี้มันจะยังมีแบบเหมือนเศษผลไม้
ให้มันดูเป็นแบบ มีเศษผลไม้อะไรอย่างนี้ไม่ต้องละเอียดไป
ใช่ นะครับ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือ2รสชาติอุ้ยเท่อะเท่อะเวลาจับเท่
แค่ยกแก้วอะ
อะ
แค่ยกโถปั่นนะเธอดูสิ
feel แฟน
เฮ้ย
feel แฟน
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ได้
เฮ้ยฮะ
เยอะไปละ
เยอะไปเหรอ อ่ะคุณใหม่ค่ะให้ฉันหรือให้ใหม่
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
นี่แต่ สีสวยสีสวยเลย
สีสวยแล้วก็ดูเป็นแบบว่าสดใสน่ารัก
ค่ะ นี่หอมหอม
ขอบคุณครับพี่ไม่มีซองมาแลกนะลูก
อ่า
เหมือนยกน้ำชาเมืองจีนเหมือนกัน
ยกน้ำชา
ใช่ Plantae
แพนเต
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะไม่ ใส่กระบอกเช็คเดียวอ่ะกำลังดีเลยอ่ะถ้าใส่น้ำแข็งอ่ะ
ไม่คะ
ไม่
เธอทำพังค่ะ แต่อร่อยอยู่
อร่อย
อร่อยอยู่แปลว่าอร่อย
อร่อย อะไรนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราจะยกลงไปด้าน
อร่อยใส่น้ำแล้วก็ shake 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 ได้เลย
แบบใหม่ที่
ก็ได้
แต่ถ้าเกิดถูกต้องแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบความแปลกใหม่ความสดชื่นมากขึ้นอย่างเงี้ย
ใหม่ทาน ค่ะ
ก็สามารถทำเป็นสมูทตี้แบบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเอาล่ะวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้บิวกิ้นนะคะไปเตรียมตัวก่อน
ใช่
เพราะว่าบิวกิ้นก็จะมีโชว์เพลง
<laughs>